สวัสดีค่ะสำหรับคลาสแรกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เราจะกล่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับเภสัชกรรมนะคะ ก็คือเรื่องสมุนไพรค่ะ เราจะจัดกันในวันที่ หนึ่ง และวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยเนื้อหาเนี่ยจะเป็นเรื่องมหาพิกัดค่ะ จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตรีกฏุก ตรีสาร แล้วก็ตรีผลาค่ะสำหรับเนื้อหาข้างในจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะสำหรับรายละเอียดในคลาสนี้นะคะ เราจะเริ่มที่รสยาค่ะ รสยาเนี่ยอาจารย์จะอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดถึงความสัมพันธ์กับตัวธาตุนะคะ ในแต่ละรสนะคะ ซึ่งการบริหารยาแบบไทยเนี่ยเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของรสยาเนี่ยให้ลึกซึ้งนะคะ เพื่อปรับใช้ในการบริหารยาจ่ายยาให้กับคนไข้นะคะ ในกลุ่มโรคและก็อาการที่แตกต่างกันนะคะสำหรับเรื่องของรสยาเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะนำไปสู่เรื่องของตัวส่วนประกอบของสมุนไพรในมหาพิกัดได้ค่ะ มหาพิกัดเนี่ยเราจะกล่าวถึงทั้งตรีกฏุก ตรีสารแล้วก็ตรีผลานะคะ ซึ่งเป็นตัวยาประจำธาตุนะคะ ที่เราจะใช้ในเรื่องของการปรับสมดุลธาตุในร่างกายของแต่ละฤดูค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อหาข้างในเนี่ยค่อนข้างมีความละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งมากเลยนะคะ เราอยากจะชวนให้กับทุกท่านนะคะ ที่สนใจในเรื่องของสมุนไพรนะคะ แล้วก็ตัวยาประจำธาตุนะคะ รวมถึงรสยาด้วยนะคะ มาเรียนรู้ร่วมกันได้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นได้ทางด้านนี้ได้เลยค่ะ เพราะการเรียนแพทย์แผนไทยเป็นเรื่องยากนะคะ แต่เราจะทำให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ